สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองมรดกโลกที่มีประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ยาวนาน นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หากพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงนึกถึงโบราณสถาน วัดเก่า และสถานที่สำคัญอีกหลาย ๆ แห่ง แต่ในวันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยแห่งเมืองมรดกโลก สถาบันอยุธยาศึกษา เป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบ ด้านวัฒนธรรม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ดำเนินงานด้านการศึกษา ค้นคว้า และเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น อาคารที่ทำการเป็นแบบกลุ่มเรือนไทยภาคกลาง มีความร่มรื่น สวยงาม ภายในมีการจัดแสดงนิทรรศการแบบหมุนเวียนรวมถึงจัดงานวิชาการด้านวัฒนธรรมอยู่เป็นประจำ สถาบันอยุธยาศึกษาจึงเหมาะแก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้วัฒนธรรมอยุธยา ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาตั้งอยู่ถัดจากสถาบันอยุธยาศึกษา ภายในศูนย์มีการจัดแสดงนิทรรศการแบบถาวร โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและน่าสนใจ ทั้งแผนภาพ แผนที่ และแบบจำลอง รวมไปถึงมีการใช้เสียงและภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้ง่ายในการทำความเข้าใจพัฒนาการของกรุงศรีอยุธยา รวมถึงวิถีชีวิตของคนในกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วัดบรมพุทธาราม เป็นพระอารามหลวงในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ที่สมเด็จพระเพทราชา พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 28 โปรดให้สร้างขึ้น ณ นิวาสถานหรือบ้านเดิมของพระองค์ แต่ชาวบ้านในสมัยนั้นนิยมเรียกวัดนี้ว่าวัดกระเบื้องเคลือบ เนื่องจากมีการเคลือบกระเบื้องสีเหลืองก่อนที่จะนำไปมุงหลังคาพระอุโบสถ ซึ่งคงจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับบ้านเมืองในช่วงเวลานั้น ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ให้ความเคารพและศรัทธากันเป็นอย่างมาก สะพานบ้านดินสอ ก่อด้วยอิฐ ทอดข้ามคลองชะไกรน้อย ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดบรมพุทธาราม ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ย่านนี้มีตลาดขายของสดในช่วงเช้าและช่วงเย็น และยังเป็นย่านขายดินสอ ทั้งดินสอดำ ดินสอขาว และดินสอเหลือง ชาวเมืองจึงนิยมเรียกย่านนี้ตามชื่อย่านการค้าขายว่าสะพานบ้านดินสอ วัดสิงหาราม เป็นพระอารามที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดบรมพุทธาราม สถาปัตยกรรมของพระวิหารและพระเจดีย์บ่งบอกได้ว่าวัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นกรุงศรีอยุธยา พระวิหารมีช่องหน้าต่างเล็กยาวแบบซี่ลูกกรงเพื่อระบายอากาศและให้แสงสว่างภายในอาคาร พระเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงลังกาที่ได้รับอิทธิพลมาจากเมืองสุโขทัย ภายในกรุเจดีย์พบภาพจิตรกรรมฝาผนังเขียนภาพพุทธสาวก ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่กรุวัดพระศรีสรรเพชญ สะท้อนให้เห็นว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้น วัดสวนหลวงค้างคาว ตั้งอยู่ริมคลองชะไกรน้อย ถัดจากวัดบรมพุทธาราม และวัดสิงหาราม ลงมาทางด้านทิศใต้ นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าบริเวณที่ตั้งของวัดแห่งนี้ เดิมเป็นสวนหลวงในเขตนิวาสถานของสมเด็จพระเพทราชา และคงจะมีค้างคาวมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จึงได้เรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดสวนหลวงค้างคาว ภายในวัดมีพระอุโบสถขนาดใหญ่ตั้งเป็นประธานของวัด ลักษณะของพระอุโบสถเป็นแบบผนังทึบ ที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย อนุสรณ์สถานเจ้าพระยาบวรราชนายก ตั้งอยู่ริมถนนสายหลักที่ทอดยาวตามแนวตะวันออกและตะวันตก ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นถนนเส้นเดียวกันกับที่ตัดผ่านสะพานบ้านดินสอ บริเวณหน้าวัดบรมพุทธาราม พื้นที่บริเวณนี้คนในท้องถิ่นเชื่อว่าเป็นที่ฝังศพของท่านเชกอมัดพ่อค้าชาวเปอร์เซียที่เป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อยุธยา ที่เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลท่ากายี ทางราชสำนักกรุงศรีอยุธยาเห็นความสามารถจึงได้ให้เชกอมัดเข้ามาช่วยเหลือกิจการกรมท่า และได้รับตำแหน่งเป็นเจ้ากรมท่าขวา ดูแลการค้าซีกโลกตะวันตก พร้อมทั้งแต่งตั้งเป็นจุฬาราชมนตรี ผู้นำสูงสุดของชาวมุสลิมในกรุงศรีอยุธยา การที่ท่านมีบทบาทสำคัญทางการเมือง จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาบวรราชนายก อนุสรณ์สถานเจ้าพระยาบวรราชนายก เป็นสัญลักษณ์แห่งความหลากหลายทางเชื้อชาติและศาสนาในกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับอิหร่านหรือเปอร์เซียอีกด้วย สะพานเทพหมีหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานวานอน ตั้งอยู่บนถนนหลวงสายเดียวกับที่ผ่านมาทางสะพานบ้านดินสอ หน้าวัดบรมพุทธาราม สะพานแห่งนี้ก่อด้วยอิฐ มีช่องสะพาน3ช่อง มีช่องโค้งใหญ่ตรงกลาง และช่องเล็กอีก2ช่อง เพื่อให้เรือน้อยใหญ่สามารถลอดผ่านไปได้อย่างสะดวก ในสมัยกรุงศรีอยุธยา บริเวณสะพานแห่งนี้จะมีตลาดขายของสดในช่วงเช้าและช่วงเย็น นอกจากนี้ยังมีการขายอุปกรณ์หาปลา ชาวบ้านในสมัยนั้นนิยมเรียกว่า ย่านบ้านแห ทั้งสะพานเทพหมีและสะพานบ้านดินสอ เป็นภาพสะท้อนของมหานครแห่งสายน้ำ ดังที่ลาลูแบร์เอกอัครราชทูตของฝรั่งเศสที่เดินทางมาสัมพันธไมตรีกับประเทศไทยในยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ได้ขนานนามกรุงศรีอยุธยาว่าเป็นดั่งเมืองเวนิสแห่งซีกโลกตะวันออก และสถานที่ที่เราได้พาทุกท่านไปรับชมมาทั้งหมดในวันนี้ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ในพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยแห่งเมืองมรดกโลกอย่างแท้จริง ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ยังคงอนุรักษ์โบราณสถาน วัดเก่าแก่ และสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า ของอยุธยาเมืองเก่าแห่งนี้ต่อไป